ลากับเสือนั่งคุยกัน หญ้านั้นสีน้ำเงิน ลาพูด จะบ้าหรือเปล่า สีเขียวต่างหาก เสือตอบ สีน้ำเงิน สีเขียว ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในความรู้ของตัวเอง เมื่อเถียงกันไม่จบจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปปรึกษาสิงโตเจ้าป่า เมื่อไปถึงบัลลังก์ที่สิงโตพำนักอยู่ ลาก็หมอบกับพื้น ท่านสิงโต จริงหรือไม่ที่หญ้านั้นสีน้ำเงิน ถูกต้อง หญ้านั้นเป็นสีน้ำเงิน สิงโตตอบ ลาจึงเงยหน้าขึ้น และพูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น เจ้าเสือบ้าตัวนั้นมันไม่เห็นด้วยกับข้าและทำให้ข้าหงุดหงิดเหลือเกิน โปรดทำโทษมันด้วยเถิด เจ้าเสือต้องโดนลงโทษด้วยการปิดวาจาไป5 ปี สิงโตประกาศก้อง ลากระโดดโลดเต้นและพูดซ้ำไปซ้ำมาตลอดทาง ข้าบอกแล้วว่าหญ้าเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ฝ่ายเสือนั้นยอมรับการลงโทษแต่ยังคาใจ ท่านสิงโต เหตุใดท่านจึงลงโทษข้าจริงๆแล้วหญ้ามันสีเขียวไม่ใช่หรอ ใช่ หญ้านั้นสีเขียว แล้วท่านลงโทษข้าทำไม การลงโทษนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำถามที่ว่าหญ้าสีน้ำเงินหรือสีเขียว ข้าลงโทษเจ้า เพราะเจ้าเป็นสัตว์ที่ฉลาดและภาคภูมิ แต่ดันไปถกเถียงกับลา แล้วเอาคำถามบ้าๆนี้มาทำให้ข้าเสียเวลาต่างหาก